กดเข้าไปใน assignment นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พบกับ STOU News เกาะติดสถานการณ์ New Normal การทดสอบระบบออนไลน์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท โดยใช้โปรแกรม Microsoft Team เป็นการสอบประมวลความรู้สำหรับนักศึกษาแผนขอ การศึกษาค้นคว้าอิสระ ภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสาขาวิชาศิลปศาสตร์ สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนักศึกษานะคะต้องเข้าห้องสอบเพื่อยืนยันตัวตนและฟังคำชี้แจงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา โดยเริ่มการสอบตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ใช้เวลาการสอบประมาณ สาม ชั่วโมง มีนักศึกษาสนใจในการสอบออนไลน์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน การสอบแบบกระดาษจากที่พักอาศัยจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า คน รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าระบบแล้วล่ะ ก็ ใช้เวลาให้เต็มที่นะครับ สามชั่วโมงนะครับ อาจารย์เชื่อว่าพวกเรา ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
ก็เพื่อให้การเรียนการสอนของเราต่อเนื่องนะคะ โควิดก็ไม่สามารถทำอะไรการเรียนการสอนทางไกลของเราได้นะคะ เป็นการซ้อมใหญ่นะคะ ถามว่าซ้อมใครบ้างค่ะ อันแรกซ้อมระบบของเราว่าเราพร้อมที่จะรองรับการสอบออนไลน์นะคะ อันที่สองซ้อมอาจารย์ผู้คุมสอบค่ะ แล้วที่สำคัญมาก เราให้ความห่วงใยและให้ความสำคัญกับผู้เรียนเราว่าผู้เรียนเราพร้อมที่จะสอบออนไลน์ไหม คำถามที่เราเจอเยอะคือจะทราบได้ยังไงว่าเป็นนักศึกษาจริงหรือเปล่า แน่นอนค่ะเรามีการแสดงตัวตนระหว่างบัตรประชาชนกับบัตรนักศึกษานะคะ อันนี้คือขั้นของการแสดงตัวตนนะคะ อีกอันนึงพอทำข้อสอบก็จะมีอาจารย์เนี่ยค่ะมอนิเตอร์หน้าจออยู่ตลอดเวลานะคะว่าเป็นนักศึกษาเราจริงๆ แล้วพอทำเสร็จข้อสอบจะส่งกลับมาอัตโนมัติ แล้วที่สำคัญคือส่งกลับมาเราเป็นข้อสอบอัตนัยจะเป็นเขียนใช่ไหมคะ แล้วพอเสร็จเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราสงสัยเราจะมีข้อสอบเดิมที่นักศึกษาเนี่ยเคยสอบกับเราเพราะเป็นนักศึกษาเราเราเรียนกันมาปีกว่า เราสามารถเช็คได้ค่ะว่าลายมือนักศึกษาเนี่ยกับก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นลายมือเดียวกันไหม ระดับบัณฑิตศึกษาก็มีคนถามเหมือนกันนะคะ อย่างที่ภาคสองที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าเราเปิดการเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีทั้งระบบ e-learning ที่ผ่านระบบโมดูลของเรานะคะ แล้วก็เป็นการเรียนที่เป็น เอ็ม เอส Team นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าคุณภาพยังเหมือนเดิมนะคะ
ถือว่าเป็นการสอบมิติใหม่ของมสธ.แล้วกัน คำนึงถึงอยู่เสมอว่าเราสอบออนไลน์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ แล้วก็คิดว่าพวกเราจะผ่านโอกาสตรงนี้ไปได้ด้วยดี
ตอนนี้คุมสอบมีทั้งหมด เก้า คนนะคะ ก็ โอเค ทำกันได้
ส่งการบ้านส่งงานมาให้เราอยู่อะค่ะ บวกกับ ตัวเล่มรายงานที่ที่เคยมอบหมายกันก็คือเห็นเคยเห็นลายลายมือเขาอยู่แล้ว
จากที่ได้ ฝึกซ้อมหรือซ้อมการทำข้อสอบผ่านระบบออนไลน์นะคะ ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ใช้การแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้นะคะ โดย ให้ได้ฝึกซ้อมก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราจะเห็นปัญหาของการ เข้าดูข้อสอบ แล้วก็ฝึกในการส่งข้อสอบ ซึ่งจะทำให้ทุกคนที่เข้าร่วมในการสอบครั้งนี้ได้ดำเนินการแก้ปัญหาและวางแผนของตัวเองไว้ก่อนล่วงหน้าในการที่จะดำเนินการในการสอบจริงในวันที่ สิบแปด สิบเก้า กรกฎาคมที่ถึงนี้นะคะ ถือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีแล้วก็รู้สึกประทับใจ
ความประทับใจในการทดลองสอบเสมือนจริงโดยใช้โปรแกรม Microsoft Teams วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ คือตอนเนี้ยเราไม่ต้องเดินทางไปสอบที่ศูนย์สอบ ก็ทำให้พวกเราเนี่ยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ ประหยัดพลังสมอง ที่จะทำข้อสอบ
และกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ STOU News ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปิดความรู้ดูที่นี่ สร้างสรรค์สิ่งดีสถานีมสธ
นักศึกษาสามารถติดตามรับชมรายการเพื่อการศึกษา รายการสอนเสริมในชุดวิชาต่างๆ ได้ทางสถานี STOU Channel